เตือนด่วนล่าสุดนะครับ30 จังหวัดรับมือฝนตกหนัก แค่วันนี้เท่านั้นนะครับแต่ในอีก3วันลมฝ่ายใต้จะเริ่มดันแนวร่องมรสุมเข้ามาพาดผ่านในพื้นที่ไทยตอนบนฝนตกหนักทันที50 จังหวัด ซึ่งจากลมฐานเมฆนะครับในวันที่30 ตุลาคมจนถึงวันที่31 ตุลาคม ก็จะพบการหมุนวนของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวไทยและพื้นที่ภาคใต้ตอนบน เมื่อเราตีเป็นแนวร่องมรสุมตัวของร่องมรสุมขยับจากภาคใต้ตอนล่างขึ้นมาในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างมากขึ้นครับ โดยในวันที่31 ตุลาคมตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้ตอนบนในจังหวัดชุมพร ซึ่งเมื่อลงสู่ทะเลอันดามันในวันที่31 ตอนบ่าย ขอบของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็จะเป็นลมฝ่ายใต้ตวัดเข้าปกคลุมไทยตอนบนส่วนภาคใต้จะเป็นลมตะวันตก และยิ่งไปกว่านั้นครับในวันที่31 ตุลาคม ก็จะมีลมตะวันออกกำลังอ่อนลงมาปกคลุมด้วยตามลูกศรสีดำครับ เมื่อลมฝ่ายใต้มาบรรจบกับลมตะวันออกที่มาจากจีน ก็จะเกิดการพัดสอบของลมในพื้นที่อีสานภาคกลางภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ก็จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกส่วนในวันที่1 พฤศจิกายนจนถึง2 พฤศจิกายน มันก็จะมีมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนสังเกตนะครับจากเส้น 1,015 ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือเส้น 1,015 ลงมาพบกับลมฝ่ายใต้และความชื้นที่มีอยู่ในอ่าวไทยแล้วตามลมฝ่ายใต้ขึ้นไปปกคลุมไทยตอนบนมวลอากาศเย็นลงมาช้อนอากาศร้อนชื้นดังกล่าวจนเกิดการยกตัวของฝนซึ่งในวันที่1 พฤศจิกายนจนถึง2 พฤศจิกายนจะมีฝนตกกระจายตัวในหลายพื้นที่นะครับและอากาศก็จะแปรปรวนหนักมากๆอากาศเย็นในตอนเช้าแต่ตอนบ่ายกลับฝนตกหนัก โดยในวันที่2 พฤศจิกายนมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับในพื้นที่ด้านตะวันตกของเมียนมาเป็นตัวเร่งให้ลมตะวันตกมาพัดสอบกับลมตะวันออกนั่นเองครับซึ่งในวันที่30 ตุลาคมครับก็จะเริ่มมีฝนตกในพื้นที่อีสานล่างกับอีสานกลางรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคกลางสำหรับภาคใต้ฝนตกต่อเนื่องครับในวันที่30ส่วนในวันที่31นะครับลมฝ่ายใต้ก็จะมีบทบาทกับพื้นที่ไทยตอนบนมากขึ้นครับดังนั้น31 ตุลาคมนี้จะมีฝนตกหนักตั้งแต่ภาคเหนือ จนถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนส่วนภาคใต้ตอนล่างการเกิดฝนก็จะน้อยกว่าภาคใต้ตอนบน ส่วนในวันที่1 พฤศจิกายน การกระจายตัวของฝนในไทยตอนบนสูงมากๆส่วนภาคใต้การเกิดฝนถือว่าเบาลงไปและในวันที่2 พฤศจิกายนระหว่างครับจะมีฝนตกกระจายตัวในพื้นที่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ ส่วนหลังจากวันที่ 3 พฤศจิกายนเป็นต้นไปสถานการณ์ก็จะดีขึ้นการตกของฝนก็จะเบาลงในพื้นที่ไทยตอนบนแล้วอากาศก็จะกลับมาเย็น ซึ่งมาดูการเจาะลึกของฝนรายพื้นที่รายจังหวัดนะครับ โดยในวันที่ 30 เวลาประมาณ 8 โมงเช้าก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่อีสานบนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุดรธานี บ้านดงสวรรค์กาฬสินธุ์บ้านเดชอุดม นามน กุจินารายโพนทอง ร้อยเอ็ดเสลภูมิรวมถึงจังหวัดชัยภูมิจังหวัดเพชรบูรณ์หล่มสักเนินมะปรางหนองบัว บ้านเนินมะขามป้อมส่วนในช่วงบ่ายวันที่ 30 มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่อีสานไม่ว่าจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญพยัคฆภูมิพิสัยสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดมุกดาหาร รวมถึงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนภาคกลางก็เริ่มมีฝนตกในจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรี รวมถึงจังหวัดตรังและ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และมากไปกว่านั้นกรุงเทพและปริมณฑลก็เริ่มมีฝนตกนะครับกับพื้นที่ภาคตะวันออกตามชายฝั่ง สำหรับตอนค่ำฝนก็จะตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ส่วนในวันที่31ตอนเช้า ฝนก็จะกระจายตัวในพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทย สำหรับในช่วงบ่ายวันที่31ฝนก็จะกระจายตัวในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอีสานรวมถึงพื้นที่ภาคกลางและพื้นที่ภาคใต้ ส่วนตอนเย็นในวันที่31นั้นฝนจะกระจายตัวหนักมากในพื้นที่ภาคกลางอีสานล่างรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกครับ ซึ่งตอนดึกในวันที่31ฝนจะกระจายตัวในพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและอีสาน ดังนั้นครับตั้งแต่วันนี้จนถึง2พฤศจิกายนก็ต้องระวังเรื่องฝนกันด้วยและต้องจับตาครับ มีการฟอร์มตัวของพายุอีกลูกหนึ่ง4พฤศจิกายนนี้เราต้องติดตามสวัสดีครับ